เจอกันอีกแล้วนะฮะ เห็นหน้าผมแล้วก็ขอความกรุณานะครับ อย่านิ่งดูดาย นะ ไม่ว่าจะเห็นอยู่ช่องทางไหน ทุกท่านช่วยได้ด้วยการกดปุ่มไลค์ กดปุ่มแชร์นะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งปุ่มแชร์ในมือท่านเนี่ย ยิ่งกดมากนะครับ ยิ่งมีคนเห็นมาก ใครดูอยู่ใน YouTube ก็ช่วยกดนะฮะ กด Subscribe กดติดตาม กดแจ้งเตือนสั่นกระดิ่งเอาไว้ เวลามีคลิปมันก็จะเตือนไปที่ท่านนะครับ ทันท่วงทีไม่ต้องรีรอนะครับ คืนนี้ ศึกพรีเมียร์ลีกก็ยังเตะกันอย่างต่อเนื่องนะ แต่มีอยู่ข่าวหนึ่งที่ผมอยากจะเอามาพูดคุยกับทุกท่านในวันนี้นะครับ คือผมไปเจอมา คือมันมีข่าวว่าหลังจากที่โชเซ่ มูรินโญ่ถูกปลดออกนะฮะ ล่าสุดถูกปลดออกจากตำแหน่งกุนซือของหมาป่าโรม่า ตอนนี้ก็ว่างงานอีกแล้ว สถานะว่างงานนะฮะ ในชีวิตนี้มูรินโญ่โดนปลดมาประมาณ ห้า ครั้งนะ ห้าหก ครั้ง ผมจำตัวเลขที่แน่นอนไม่ได้นะครับ ก็ได้เงินชดเชยไปไม่มากไม่มายนะฮะ ก็ แปดสิบ ล้านปอนด์ แปดสิบ ล้านปอนด์ ก็ลองเอาตอนนี้เท่าไหร่อ่ะ สี่สิบสาม มั้งนะ ลองเอา สี่สิบ ก็ได้ ลองเอา สี่สิบ คูณไปนะฮะ แปดสิบ ล้านคูณ สี่สิบ แล้วก็นะ ก็ โอ้โห แม่ง แปดสิบ ล้านคูณ สี่สิบ แม่งก็เท่าไหร่วะ เป็นพันล้านอ่ะ <laughs> นะ แล้วก็ยังไงดีอะ ตอนนี้ก็เลยยังว่างงานอยู่ ก็เลยมีข่าวนะฮะว่ามันประจวบกับตอนที่แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดเนี่ยได้หุ้นส่วนใหม่อย่างเซอร์จิมแรดคลิฟและบริษัท อินีออส นะครับ ซึ่งดูแล้วเขาก็เหมือนจะพยายามที่จะเข้ามา ดูแลเรื่องฟุตบอลนะฮะ คิดใหม่ทำใหม่ ก็น่าจะมีอนาคตที่สดใสมากขึ้นประมาณนั้นนะครับ มูรินโญ่เขาบอกว่าตอนที่เขาคุมแมนยูรอบแรกเนี่ยมันยังติดใจอยู่ มันยังคาใจอยู่ไปโดนปลดออกก่อนยังภารกิจที่คิดเอาไว้ที่ตั้งใจจะทำเอาไว้เนี่ย มันยังไม่ลุล่วงนะว่าแล้วเนี่ยขอย้อนพาทุกท่านกลับไปตอนสมัยที่มูรินโญ่เข้ามาคุมทีมปีศาจแดงนะครับ แทนที่ของอาจารย์หลุยส์นะฮะ แทนที่หลุยส์ฟานกาลฤดูกาล สองพันสิบเจ็ด อ่า สองพันสิบหก สองพันสิบเจ็ด นี่คือฤดูกาลแรกที่โชเซ่ มูรินโญ่มาคุมแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดนะครับ ก็ตอนนั้นเนี่ยซื้อตัวเขาเรียกว่าใช้เงินไปเยอะเหมือนกันในฤดูกาลแรกที่เด่นๆก็มีการทำลายสถิตินักเตะค่าตัวแพงที่สุดในโลกนะก็ไปกระชากปอป็อกบากลับมาจากยูเวนตุส แปดสิบเก้า ล้านปอนด์ไปซื้อหัวหอกมหาปลัยนะฮะอย่างโรเมลูลูกากูมาจากเอเวอร์ตันแล้วก็เอาเวนรูนี่ไปแลกเนี่ยค่าตัวเบ็ดเสร็จทั้งหมดเนี่ยนะฮะถ้ารวมรูนี่ด้วยรวมๆเก้าสิบล้านปอนด์นะแล้วไหนจะเนมันย่ามาติชนะฮะหลังจากนั้นก็จะมี วิกตอร์ลินเดเลิฟเอริกไบยี่อ่าประมาณนี้ฤดูกาลแรกของจ่ามูเนี่ยก็จบนะด้วยการหลุด top four ไม่ไม่ติด top four แต่ได้ไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกในฐานะแชมป์ยูโรปาลีกอ่านะก็ได้แชมป์ยูโรปาลีกชนะอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมนัดชิงแล้วก็รวมถึงแชมป์ลีกครับในฤดูกาลนั้นด้วยก็ฤดูกาลแรกที่จ่ามูคุมเนี่ยนะแมนยูได้แชมป์บอลถ้วยสองรายการเลยคือลีกครับกับยูโรปาลีกพออีกฤดูกาลหนึ่ง สองพันสิบเจ็ด สองพันสิบแปด ก็ได้รองแชมป์พรีเมียร์ลีกแต่ถูกแมนซิตี้เนี่ยทิ้งห่างแบบกระจุยกระจายก็พูดง่ายๆว่าได้รองแชมป์ก็จริงแต่ไม่ได้ลุ้นอะไรนะครับไม่ได้ลุ้นแชมป์ไม่ได้ยืนระยะไปถึงบั้นปลายอะไรไม่ได้มานำมันจ่าฝูงขับเคี่ยวกับแมนซิตี้คือแมนซิตี้เขาออกสตาร์ทมาตั้งแต่นะฮะตั้งแต่จุดสตาร์ทแล้วเขาก็ม้วนเดียวจบเลยแมนยูก็โดนทิ้งห่างแบบเขาเรียกว่าไม่เห็นฝุ่นแต่ฤดูกาลนั้นมูรินโญ่ก็ยังเข็นทีมเข้าชิงชนะเลิศ เอฟ เอ คัพนะฮะก่อนที่จะไปพลาดท่าพ่ายแพ้ทีมเก่าของมูรินโญ่ในนัดชิงชนะเลิศเนี่ยก็คือพลาดท่าพ่ายแพ้เชลซีของอันโตนิโอคอนเต้ไปแมนยูก็ได้แค่รองแชมป์บอลถ้วยอย่าง เอฟ เอ คัพแล้วก็รองแชมป์พรีเมียร์ลีกก่อนฝีของโจเซ่มูรินโญ่เนี่ยจะมาแตกเอานะฮะในฤดูกาลที่สามของการคุมทีมอันนี้เป็นสูตรสำเร็จนะฮะส่วนตัวของกุนซือชาวโปรตุเกสผู้นี้เขานะฮะคือจะคุมทีมได้อย่างเก่งเนี่ยเต็มที่สองปีสามปีเท่านั้นจะไม่ถึงสี่ปีไปไล่ดูได้เลยนะครับนับตั้งแต่ เดินทางออกมาจากปอร์โต้มาอยู่กับเสี่ยหมีโรมันอับราโมวิชที่เชลซีรอบแรกนะฮะไปอยู่กับอินเตอร์มิลานนะไปอยู่กับเรอัลมาดริดย้ายกลับมาเชลซีไม่มีที่ไหนเกินสามปีและส่วนใหญ่จะสองปีเศษๆสองปีกว่าๆนะฮะหลังจากคุมครบสองฤดูกาลได้แชมป์แล้วประสบความสำเร็จแล้วนะพอมาฤดูกาลที่สามของการคุมทีมเนี่ยมันจะเริ่มมีอาเพศมีเหตุการณ์อะไรบางอย่างเดี๋ยวทะเลาะกับเบื้องบนบ้างเดี๋ยวทะเลาะนะเดี๋ยวบาดหมางกับลูกทีมบ้างผลงานก็จะตกต่ำดำดิ่งในฤดูกาลที่สามของการคุมทีมนะแล้วก็จะลงเอยด้วยการถูกปลดออกจากตำแหน่งแล้วก็กินเงินชดเชยแบบสบายใจเฉิบนะอันนี้ย้อนกลับไปพูดถึง background ของโชเซ่มูรินโญ่นะแบบพอสังเขปเล็กน้อยนะข่าวข่าวที่มาพัวพันกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยนะก็มีความเป็นไปได้เหมือนกันถ้าเรามองในแง่ของอะไรก็เกิดขึ้นได้ในโลกลูกหนังแล้วก็หลายต่อหลายครั้งนะที่กุนซือนะฮะกุนซือกลับมาคุมทีมเก่านะแมนยูก็เคยมีที่กุนซือกลับมากลับมาคุมทีมเก่าสมัยเซอร์แมตต์บัสบี้ก็เคยเกิดขึ้นนะครับเชลซีก็โชเซ่มูรินโญ่นี่แหละลิเวอร์พูลนี่ก็เคยนะฮะเคนนี่ดอลกลิชก็เคยกลับมาคุมทีมเก่าอะไรหลายๆทีมเนี่ยมันก็เคยมีเหตุการณ์แบบนี้นะครับแต่ผมดูกระแสอ่าผมดูกระแสเรื่อง โชเซ่มูรินโญ่อยากจะกลับมาคุมทีมเก่าดูกระแสจากแฟนๆของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะดูจากเด็กผีเนี่ยก็พบว่าส่วนใหญ่เลยนะฮะยินดีต้อนรับนะครับแล้วก็บอกว่าเอานะ <laughs> นะเอานะเอานะนะบางคนไม่ได้เอานะครั้งเดียวเบิ้ลแม่งเลยคือเอานะเอานะ เข้าใจนะฮะว่าตอนนี้คงกำลังเอือมระอากับการทำทีมของเอริกเทนฮากอยู่แล้วก็โอ้โหนะพูดตรงนะเอริกเทนฮากผมว่าตอนนี้แกไม่ไหวแล้วนะฮะคือแค่ตำแหน่งผู้รักษาประตูถ้าแกยังดื้อดึงนะผมไม่เชื่อว่าแกมองไม่ออกว่าองเดรโอนาน่าเนี่ยมันคือนายทวารหนักนะครับมันเฝ้าเสาไม่ได้นะมันมันใช้สายตาเซฟอย่างเดียวมันพุ่งไม่เป็นมันไม่มีปฏิกิริยาและถามว่าใช้เท้าดีไหมก็ไม่ได้ว่าโอ้โหเลิศเลอนะไม่ได้ว่าแบบโอ้โหจะเก่งเก่งกาจอะไรมากมายการใช้เท้าก็ไม่ได้ว่าแบบโอ้โหมึงมึงแบบเหนือชั้นอะไรอย่างเงี้ยผมมองว่าเอริกเทนฮากรู้นะรู้อยู่เต็มอกว่านายทวารคาเมรูนผู้นี้มันไม่ไหวแต่กูจะเอาชนะกูจะดื้อกูซื้อมาไงกูไปปลดดาวิดเดเคอาร์ออกกูโดนด่านะกูโดนแบบโอ้โหตีนหมาลูบหน้าเรื่องอะไรจะต้องไปยอมนะต้องไปยอมให้ต้องไปยอมแพ้เสียงวิพากษ์วิจารณ์ไม่ไหวแล้วนะฮะตอนเนี้ยเด็กผีส่วนใหญ่เขาเอือมระอาเขาเลยอยากจะได้มูรินโญ่กลับมาแล้วเขาก็ยังเชื่อว่ามูรินโญ่เนี่ยนะคือสัญลักษณ์แห่งความสำเร็จคุมทีมไหนทีมนั้นก็ได้แชมป์ยกเว้นท็อตแนมฮอสเปอร์นะต้องวงเล็บไปด้วยช่วงหลังนะครับเพราะคุมทีมไหนได้แชมป์หมดยกเว้นท็อตแนมฮอสเปอร์นะครับบางทีอาจจะลืมไปนะว่าช่วงหลังอ่ะมูรินโญ่ก็ไม่ได้แชมป์ลีกแล้วนะฮะไม่ได้แชมป์ลีกสูงสุดนะนับตั้งแต่ช่วยให้เชลซีได้แชมป์ลีกสูงสุดครั้งสุดท้ายเนี่ยฤดูกาล สองพันสิบสี่ สองพันสิบห้า นะครับหลังจากนั้นไม่ได้แชมป์ลีกสูงสุดกับทีมใดเลยนะครับอยู่กับแมนยูตอนแรกผมก็เข้าใจว่าน่าจะทำสำเร็จนะเอ๊ะภายในระยะเวลาสักสามปีสี่ปีนะคือคิดอยู่แล้วแหละว่าคงอยู่ไม่ถึงสี่ปีหรอกก็คิดว่าในในระยะเวลาสามปีน่าจะเสกแชมป์พรีเมียร์ลีกน่าจะช่วยให้แมนยูเนี่ยกลับมาครองความยิ่งใหญ่ในพรีเมียร์ลีกได้อีกครั้งหนึ่งปรากฏว่ามันไม่ได้เป็นแบบนั้นนะครับแมนยูพอมาฤดูกาลที่สองก็ไม่ได้ให้เงินมูรินโญ่ใช้ทีเนี้ยมันจะเกิดคำถามแล้วถ้านะสมมุติว่าถ้ามูรินโญ่สมมุตินะกลับมาคุมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอีกคำรบต่อไปคือสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับปีศาจแดงครับอันดับแรกเลยนะฮะสไตล์การเล่นของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจากการทำงานของโชเซ่มูรินโญ่เราเคยเห็นอยู่แล้วเรารู้มือกันดีอยู่แล้วนะฮะว่าโชเซ่มูรินโญ่เนี่ยเป็นกุนซือทำทีมสไตล์ไหนนะฮะคำตอบก็คือสไตล์ปลอดภัยไว้ก่อนเน้นผลการแข่งขันนะครับเล่นอย่างรัดกุมระมัดระวังและที่สำคัญคือ Park the Bus นะฮะ Park the Bus ก็แปลตรงตัวก็คือเอารถบัสมาจอดนะบ่อยครั้งที่มูรินโญ่นะครับเล่นเกมอุดประตูแบบไม่คิดชีวิตเพราะฉะนั้นสไตล์การเล่นของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็จะไม่ได้หวือหวาหมาเห่าอะไรนะไม่ได้เล่นเกมรุกดุดันอะไรนะครับนะครับก็จะเป็นแมนยูที่เล่นด้วยความรัดกุมระมัดระวังนะเล่นไปเรื่อยๆเอื่อยๆเฉยๆนะครับเน้นความรัดกุมเป็นสำคัญไม่ได้แตกต่างอะไรจากเอริกเทนฮากนะปัจจุบันมากมายที่ไม่มีสไตล์การเล่นที่ชัดเจนก็เน้นผลการแข่งขันค่อยๆต่อบอลกันสั้นๆใกล้ๆขึ้นไม่ได้คืนหลังใหม่นะมูรินโญ่เล่นแบบระวังเหมือนกันนะฮะตำแหน่ง จะคาไว้ไม่ค่อยไม่ pass แล้วก็ move อ่ะนึกออกไหมไม่ไม่ใช่ให้แล้วไปให้แล้วก็จะอยู่หยุดอยู่กับที่กลัวเสียตำแหน่งนะครับเพราะฉะนั้นมันจะเป็นแมนยูที่อาจจะดูไม่ค่อยสนุกสักเท่าไหร่อันนี้คือข้อแรกข้อที่สองมูรินโญ่นี่เป็นกุนซือที่ต้องใช้เงินเยอะๆนะฮะอยากจะให้ทีมประสบความสำเร็จต้องให้เงินมูรินโญ่ไปซื้อผู้เล่นถามว่าตอนนี้แมนยูทำได้ไหมก็ยากหน่อยเพราะว่าแมนยูตอนนี้ก็ติดนะครับติดกฎ Financial Fair Play คือพูดง่ายๆว่าไปซื้อนักเตะค่าตัวแพงมาเยอะเสียค่าเหนื่อยมหาศาลนะครับโอเคแหละรายได้จากสปอนเซอร์เยอะแยะมากมายขายของที่ระลึกถ่ายทอดสดอะไรก็ตามแต่แต่ตอนนี้สภาพคล่องมันก็ชักจะไม่คล่องเหมือนเดิมมันก็เลยไม่สามารถที่จะใช้เงินซื้อตัวผู้เล่นได้อย่างสุรุ่ยสุร่ายมูรินโญ่มาไม่มีเงินให้มูรินโญ่ถลุงนะฮะมันก็ไม่มีประโยชน์อะไร <laughs> นะแล้วก็ที่สำคัญนะครับโอเคแหละมูรินโญ่มาอาจจะช่วยให้ได้แชมป์บอลถ้วยคาราบาวคัพ เอฟ เอ คัพหรือแม้แต่คอนเฟอเรนซ์ลีกที่แมนยูอาจจะได้ไปเล่นในฤดูกาลหน้า <laughs> ต้องไปเล่นถ้วยคอนเฟอเรนซ์ลีกหรืออาจจะไม่ได้เล่นเหี้ยอะไรเลยก็ได้นะครับแต่เอากันตรงๆพูดกันแบบยอมรับความจริงเรื่องแชมป์พรีเมียร์ลีกผมยังเชื่อว่าต่อให้มูรินโญ่กลับมาคุมแมนยูแมนยูชุดนี้นะฮะหรือต่อให้ซื้อตัวมาเสริมนะครับก็ยังไม่ดีพอที่จะลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกนะครับไม่ดีพอที่จะลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกแม้ฤดูกาลหน้าจะไม่มีเจอร์เก้นคล็อปนะครับแม้แมนซิตี้อาจจะถูกตกชั้นนะอาจจะถูกปรับตกชั้นผิดกฎหนึ่งร้อยสิบห้าข้อนะเหลือแค่อาร์เซนอลเหลือแค่สเปอร์เหลือแค่เชลซีมันก็ยังยากอยู่ดีที่จะลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกนะแล้วก็สุดท้ายที่สำคัญก็จะคุมได้อีกสองปีอาจจะประสบความสำเร็จได้แชมป์บอลถ้วยได้ไปยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกพอล่วงเข้าฤดูกาลที่สามมันจะเข้าอีรอบเดิมนะฮะเดี๋ยวมูรินโญ่อาจจะต้องทะเลาะกับกลุ่มอินีออสทะเลาะกับเซอร์จิมแรดคลิฟทะเลาะกับผู้บริหารเซอร์เดฟเวลฟอร์ดอะไรพวกเนี้ย <laughs> หรือไม่ก็ทะเลาะกับลูกทีมอาจจะมีปัญหากับบรูโน่แฟร์นันด์หรือกัปตันทีมไม่อดีตกัปตันทีมอย่างแฮร์รี่แม็กควายก็ได้อะไรอย่างเงี้ยนะฮะแต่ตอนเนี้ยเด็กผีก็บอกไม่รู้ว่าใครก็ได้มาคุมทีมแล้วเอาไอโอนาน่าออกไปก่อน <laughs> นะสุดท้ายแมนยูก็ต้องหากุนซือคนใหม่ที่เหมาะสมกว่านี้อยู่ดีพูดง่ายว่ามันก็ต้องหาคนที่ใช่ไปเรื่อยๆหาไปเรื่อยๆหาไปเรื่อยๆจนกว่าจะเจอคนที่ใช่เหมือนตอนที่เคยตามหาและก็มาเจอเซอร์อเล็กเฟอร์กูสันนะครับอ่ะผมก็ไม่บอกนะว่าผมอยากได้มูรินโญ่หรือเปล่านะใครอยากได้อันนี้ก็ไม่ว่ากันเพราะว่าต่างคนต่างความคิดเห็นต่างกันได้บางคนชอบบางคนไม่ชอบผมก็ขออนุญาตนะไม่งดออกเสียงขออนุญาตงดออกเสียงไม่แสดงความเห็นว่าจะเอานะหรือไม่เอานะโชเซ่มูรินโญ่นะครับแต่ที่แน่ๆตอนนี้ไอคนที่ผมไม่อยากจะเอานะเลยคือองเดรโอนาน่าไอ้เหี้ยโกเหี้ยอะไรวะอ้วนก็อ้วนไอ้เหี้ยพุ่งก็ไม่เป็นปฏิกิริยาก็โอ้โหเชื่องช้าเป็นเต่าเลยไอ้สัตว์นะยืนดูใช้สายตาอย่างเดียวไอ้เหี้ย